กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมกสุบอนบ่พังไทยเรือพังลาว เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ที่ผู้ที่เขามาหับดูหับชมสองของแม่ตาเนาะ
สวัสดีปะลุง
สามีเพิ่นเขาคั่วอีกแล้วมื้อนี้ ย่างมึก ย่างปลาหมึกเนาะเอาสุกๆเด้อสามีเอ้ย
ตัวแล้วก็ย่างโต
แม่
ย่าง
แล้วก็อันหอยคางมานี่นะ มาต้าเพิ่นซื้อมาดอก มีอัน มีแม่ใหญ่ใจดีเพิ่นซัพพอร์ตซื้อนะ หอยคางกับปลาหมึก มาต้าเพิ่นออกเมืองเพิ่นก็เลยซื้อมา ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ใหญ่หลายๆเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย มากินนำกันเด้อปะลุงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วสิหาว่าแม่ตาบ่ชวนเด้อนี่ก็มักแตงขาวนี่ หอยคางแล้วก็ย่างหมึก กินนำกันแซ่บๆปะลุงเอ้ยสามีเพิ่นกำลังเข้าครัวอยู่ มื้อนี้อาหารแลงเฮาก็มีประมาณนี้แหละเนาะ หมอยังน้องนิด เออหมอเป่าเอาไปไว้ไปล้างไปไว้ล้าง เป็นตาแซ่บบ่ปะลุงก็เป็นตาแซ่บกับหมุดจอมาเด้อจ้า ย่างมึกจำแจ่วซีฟู้ด แจ่วซีฟู้ดกับซีมือซามิวแหละ ทำเองบ่ต้องซื้อ นี่ก็ใกล้สิแล้วล่ะ ย่างใกล้สิแล้วล่ะปะลุงเอ้ย พอดีได้ถ้วยหนึ่งปะลุง อืม ยอมกิน เพราะว่ามันราคาแพงเนาะ อันนี้ฮะครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยได้กินดอกหอยอันนี้นะ จากโลกละเท่าไรแม่ต้านึกว่ามันแพงก็บ่ได้เคยซื้อกินจักเทื่อย่านว่ามันแพงบ่เคยซื้อกินหอยคางว่าซั่น
หอยน่ะ
บ่หอยอันนี้บ่แพงบ่
แมน
แม่ต้าแล้วมันคือคือกันเนาะ
แมนอันนี้มันเกี่ยงดิ
หอยคางกับหอยแครง
อันนั้นหอยแครงมันจะเป็นกระตุกกระติก
เอ อแม่น
อันนี้มันเกี่ยงกับมันเกี่ยง
เออแม่ต้านึกว่าย่านโลละแสนละได้อุ้ยว่าแพงแพงว่ะ ก็เลยบ่ได้ซื้อกินจักเทื่อบ่ลุงครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินเนาะอย่าลืมหมดจอมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณตาคุณยาย เอฟ ซี ทุกๆท่านมากินนำกันเด้อเบิดสุขุสุขคนนั่นแหละ ผู้ที่เขามาหับดูหับชมแล้วก็ผู้ที่เขามาติดตามแล้วก็ผู้ให้กำลังใจมาตลอดอย่าลืมมากินนำกันแซ่บๆเด้อ มาดูตอนกินเลยพี่น้อง ปาดเข้าเลยทั้งนี้บ่ลุง โศกน้อยหยาดเลย
สวัสดีป่าลุง พี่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 
พี่พี่พี่ลูก
สวัสดีพ่อแม่ลูกอ่ะ
สวัสดีพ่อแม่
เนาะ
มาดีพ่อแม่ นะ
กินข้าวกันเด้อปลาลุงเด้อมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อกินข้าว
กินข้าวเด้ อ กินข้าว
คุณตาเด้อ
แน่น
มาเด้อแม่ใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวเด้อ
คุณตาคุณยายพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อมาเด้อมากินน้ำลูกน้ำหลาน
อาหารเขามี ย่างหมึกกับหอย
แม่น แต่ว่าสันน้องเม็ดว่ะ
อืออืออือโชะหือ
จักแซ่บบ่แซ่บ
ลุงสวัสดีปะลุง
อืมโศกน้อยโศกแซ่บ แย่งอยู่แย่งกิน
น้องกินมาเลยดีกว่า
แย่งอยู่แย่งกินเลยเนาะโชคเจ้านี่เนาะ ป้าค้าบ่มิดกันยังขูดน่ะ
สวัสดีป้า
ไม่
ไม่อยู่ในใจ
ลุง กินข้าวแรงนำกันเด้อป้าลุง
เป็น คนใหม่ครับพ่อ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็คุณตาคุณลุงแล้วก็เบิดทุกผู้ทุกคน
เอา
เอฟ ซี ทุกทุกท่านกินข้าวแลงนำกันเด้อ
โชะน่ะโชะอยากกินหมกแตง
แซ่บแซ่บส่งน้อย
ว้าว
โอ้ยส่งน้อยนะผู้
อย่างมือปะลุงเลย
คว้านั่นคว้านี่
ขะล้นปับปับ
หอยคาง กินแต่มื้อนะผู้มื้อไปต่างเมือง ซื้อก็เออกับ พอกินอยู่
ติดใจ
แน่
ว่าสาร
ก็เลย ซื้อมาซิมมึง
ซื้อมาซีมเลย
เห็น เห็นกิโลมันถือโลละเศร้าสี่
ซีมได้เนี่ยนะปะลุง อันกินนะจักสิซ้ำใด
เป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวนะโมมี่
แซ่บแซ่บว่าซะ มาเด้อมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่แซ่บแซ่บอดบ่ไหวแล้วไปกินหอยคางมึงซะก่อนพัดแต่เกิดมาบ่เคยได้กินฮะกับครั้งแรก อะไร เห็ดกับลูกข่อย
น้องเกดฮักเจงินชื่อปะลุงเลย
อ่า
กลาง
บ่ฮะก็สิได้ยินบ่
เนี่ย
นึกว่ามันแพงแล้วค่ะฮะ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บซะ
อืมนะ
อ้าว
มันดักแง่ๆขี่มันนะ
อ้าวคือบ่ละ
นกกระ
บีบออกกัน
บ่ได้
ทางตัวแกหาไม่นะ
เอาจะแก้มันหน่อย
อืมตรงนี้แหละ
เอาละ
โอ้ย โอ้ยเบา
เผลอบ่ไล่ที่อันนี้นะฮะ บ่เผลอบ่ไล่เผลอบ่ไล่
เออบ่ได้ เออมันปุบปับ
อื้อหือ
ลูกพัดตลอดกันเนี่ยฮึ ฮึฮึฮึนี่ นี่นี่อืมอืมอืม นี่
อยู่นั่นไม่ไหนไปเลย
นี่
ถ้าดื้อแบบนี้
เต้นไว้ ไม่ต้องหันไปไหน
แงะขีมออก
อืม
เลือดทำ
ไป
นี่
กินยำไหนกินน้ำยำนั่น
นี่
กับ กินตั้งแต่ลูกกระไข่ไปกิน
น้องคิดทั้งแก่ย่างยำเลยทั้งกาบเลยหอย
นี่บ่มา บ่มา
เบิ่งเนี่ยมันบ่อยู่ได้
มันทำเสียว่าแค่ให้
แตงหวานเลี้ยวหวานลบตา
ผม
หวาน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 จะรับตาแตง
อย่ามาตัวนะเอ็งกินก่อนโตอีก
ไหน
เนี่ย กินก่อนอีก
หวานจะรับตาไปลงให้หมดแตงอ่ะ
สุดยอด
มันบุปลูกเลยยันจับมือกันอยู่ อืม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  อืม
อืม อืม
อืม
อืม ออกเลย
แต่ก่อน
อืม
เอ้าเอ้า เอ้า
อืม
มันขึ้นเขานำเขาขึ้นก่อน กินหมูมันจะคอยจะกินหมูแล้วเนาะ กินหมู
แหงหมูบ่ ชิ้นแหงหมูบ่
หมูแม่มันคือมา หาหมูอัน นั่งเขาไล่ของลอย
เมื่อใดจะซื้อมาให้บ่ฮู้ เขาก็จะซื้อนะ หลาย
มาแต่มื้อนั้น มันไม่กินกูก็บ่กิน
ประกอบไปเฮ็ดเบิดบ่เมื่อคืน แล้วไม่ใช่เหรอ
กูโอ้ยช่องโตกูแกงกินยอมกิน
เห็นหลายอยู่
เขาทอดเขาทอดแล้วกูบ่กิน
เมื่อยมาก
กูแกงเอาสองโต
ไม่ยังเมื่อคืนได้หลายอยู่เพิ่นว่าประกอบ แต่ซื้อเล็กแท่งไปแล้วสิได้
นะคะ
แล้วหาย
อืม
ยิงเอาปืนยิงเอา
มึงก็ไปที่มันไปมาอ่ะ
ไปได้กว่าเซ็งของเรียน
อย่าไปเรียน
นี่ก็มาที่สองของเรา เราเลยว่าอยากไปอ่ะ
มึงเราไปเรียนแต่นี่
แซ่บอยู่บนลงไอ้หอยเนี่ยแต่เสียแต่มันอยากไม่ขี้นั่นน่ะ หอยแข้งน่ะผมมี ตะกี้ก็ว่าจะซื้อปลาหมึกอะไรมาซื้อน้องน้องน้องขีดกินปลาหมึกกันปลาหมึกปลาหมึกเนื้อปลาหมึกกล้วย
แพง
บ่แม่นปลาหมึกไข่นะ ปลาหมึกก็ไปจุ่ม จุ่ม จุ่มแล้วเป็นหัวเนี่ย
แพง
ปลาหมึกหอมบอกกันเลย
ร้อยหกสิบ ห้าสิบหกสิบนะ
โอ้ยโอ้ย
เอาอีกแล้ว
รอบแปดนาที แปดนาที
หมอ
เดี๋ยวเอาผักของ
นอนจุ่มนอนจุ่มเบอร์ขึ้นกับพวกลูกคุณอ่ะ
มันก็กินหยังกินข้าว
หนักเลย นี่
โอ้ยหน่อยมันใหญ่แต่แค้นก็
แม่ก็จะกินพ่อแม่ ลูกบ่อยากเขาลูก
ไม่หยัง นักบุบบุบอยู่หืม
หอยกับพี่
อืม มันต้องเอามาล้างซะก่อนเนาะชุดหนาก่อน
ได้แล้วปะลุงอิ่มเลย กระเพาะน้อยกินไรกับเบิด
หยาดนะหยาดหยาดหมูเขาขึ้นโซ่ค่ะ เบิดเลย
เหมือนนั่งกินไรแล้วก็อิ่มก็ยอ
กินคือว่าก็กินหลายอยู่บัดมื้ออื่นเช้าบ่อยากอีก นั่นแหละก็เป็น พอนัวหัวม่วนซื่อๆบ่รู้ไหม
อ่าคุณพ่อเคยบอกเคย
มาเนี่ยก็สิได้ขออำลาพระจากและปาลุงฝากเป็นกำลังใจให้แม่ตา
แม่นลาเลยพี่น้องกินหน้า
แล้วก็
อืม
พ่อกันใหม่พี่น้องจ๋า
ส่องบ่าวตาในเด้อป้าลุง
อย่าลืมเข้ามาดูหับชมหลายๆเด้อพี่น้องเด้
หน่อยขอมกขอบใจทุกๆคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะ
อช่วงนี้ วิวก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ
เออ
เข้ามาดู
เฮา
ตาม
หับชม
ก็สิ
แบบส้มช่อง
พ่ออันมี
สู้
น้องหลิน
อัน
ซนไปเรื่อยๆไป
ได้ป่ะลูก
รายได้ซื้อบัตรเติมเงินแล้วก็ใช้ในครอบครัวเนี่ยเด้อจ้าขอบคุณล่วงหีน้าเด้อจ้าบายสบายด
ลุงเอ้ย สบายด
อืม
ี